ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจะขอ พูดถึงเรื่องของการสอบเนาะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยพูดถึงเรื่องของการสอบ แล้วก็ถามมาว่า เคยเห็นคลิปวิดีโออันนึงนะคะ ที่ คุณเนยชีวิตมสธ.ค่ะได้บอกเอาไว้นะคะว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการสอบของมสธ.นะคะ ว่าแนวข้อสอบหรือการสอบมีลักษณะแบบไหนนะคะ ออกแบบไหนบ้างนะคะ ก็อยากจะมาพูดคุยกับพวกเรานะคะว่าการสอบของมสธ.เนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะ มันขึ้นอยู่กับวิชาที่เราเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างของเนยเองเนี่ย คือว่าเราเรียนเอกประถมวัยเนาะเอก พัฒนาเด็กประถมวัยเนี่ยมันไม่ได้ยาก เพราะว่าเนื่องจากเราทำงานตรงจุดนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะว่าเป็นคุณครูเนาะ เป็นครูสอนอยู่นะคะ ฉะนั้นก็เลยเราด้วยความที่ว่าเราคลุกคลีกับเด็กอยู่แล้วนะคะ เรามี การเรียนรู้นะคะ พฤติกรรมของเด็ก เพราะเราสอนเด็กประถมด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เราเรียนรู้พฤติกรรมของเด็กในขณะที่เราเรียนเสริมนะคะ เราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการสอบของมสธ.วันนี้ก็จะเป็นคลิปเดียวในการมาพูดคุยว่านะคะ อะไรเป็นแนวทางทำให้เราสามารถสอบ วิชาที่เราลงไปแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จ หรืออะไรทำให้เรามั่นใจว่า เราจะสอบ แต่ละวิชาที่เราลงในแต่ละเทอมประสบความสำเร็จหรือสอบผ่านนะคะ ก็วันนี้เอกสารที่ ต้องบอกเลยว่าแน่นอนที่สุดนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ย มีความมั่นใจเลยนะคะ นั่นก็คือว่าเอกสารที่มาจากหนังสือของมสธ.นะคะ จำได้ไหมคะว่าเวลาเราเรียน เราจะต้องลงวิชาที่เราเรียนถูกไหมคะ เราจะได้ซื้ออุปกรณ์ถูกไหมคะ จะซื้ออุปกรณ์รวมไปถึง วัสดุด้วยนะคะ แล้วก็บางครั้งมี VCD มาด้วยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างมาให้กับเราด้วยนะคะ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้หนังสือจากมสธ.มาแล้วนะคะ คิดว่าใครที่ยังไม่ได้ลงนะคะ อาจจะมองภาพไม่ออก แต่สำหรับคนที่ลงแล้วจะมองภาพออกนะคะ ว่าเอกสารชิ้นนั้นคืออะไร เดี๋ยวเนยจะเอาให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ขอโชว์ใกล้ๆนิดหนึ่งเนาะ โอเค นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราสามารถสอบผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าเอกสารชิ้นนี้จะมากับวิชาของเรานะคะ อันนี้บอกอยู่แล้วนะคะ บอกอยู่แล้วว่าเป็นแบบฝึกปฏิบัติชุดวิชาอะไร ถูกไหมคะ เป็นแบบปฏิบัตินะคะ เป็นแบบฝึกปฏิบัติชุดวิชาอะไร แล้วข้างในนี้นะคะ ข้างในถ้าเราเปิดไปแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเรียนบทที่1มันจะมีสารบัญนะคะ ถ้าเราเรียนบทที่1นะ ก็จะมีนะคะมาให้ดูนิดนึง อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เนยจะทบทวนประจำและก่อนจะสอบ ถึงแม้ว่าข้อสอบจะไม่เหมือนในนี้ก็จริงนะคะ แต่ว่าเนยจะอ่านในนี้ดูเลยค่ะ อ่านในนี้แล้วเป็นแนวข้อสอบให้เรานะคะ แล้วทำความเข้าใจโจทย์ทำความเข้าใจ วิเคราะห์คำพูดที่อยู่ในนี้นะคะ วิเคราะห์คำพูดชัดเจนทุกอย่าง มันจะมีก่อนที่เราจะศึกษานะคะ ก่อนที่เราจะศึกษาเอกสารของมสธ.นะคะ แล้วก็มีนะคะ เห็นไหมคะ หลังการศึกษาหมายถึงว่าหลังที่เราอ่านนะคะ เมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะอ่านให้เราทบทวนเราทำไปก่อนว่าเราได้มีความรู้ความเข้าใจแค่ไหนนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราอ่านหนังสือเรียนแล้วนะคะ เราก็มาทบทวนทำอีกรอบหนึ่ง หลังการศึกษาอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ประกันให้เราเลยว่าเราสอบได้ชัวร์นะคะ ต้องทำความเข้าใจกับโจทย์ให้เพียงพอนะคะ ก็เน้นย้ำให้กับทุกคนนะคะ